ส่วนการประชุมอีกเรื่องหนึ่งในวันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเลยนะคะของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนลำไยเพราะว่าปีนี้เนี่ยเริ่มฤดูกาลผลผลิตของลำไยแล้วเนี่ยนะคะ มีการประชุมค่ะทั้งภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงตัวแทนเกษตรกรชาวผู้ปลูกลำไยวันนี้มาหารือกันนะคะเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการรองรับผลผลิตลำไยในปีนี้เรียกได้ว่าเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคและสร้างความเป็นธรรมให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกลำไยค่ะ โดยวันนี้ที่ห้องประชุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนสอยดาว Chanthaburi ค่ะท่านผู้ว่าสุธีทองแย้มนะคะท่านเป็นประธานในการประชุมหัวหน้าส่วนราชการสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดน Chanthaburi กัมพูชาสมาคมชาวสวนลำไยผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะกำนันผู้ใหญ่บ้านตัวแทนเกษตรกรสมาชิกสหกรณ์ผู้แทนผู้ประกอบการส่งออกตัวแทนนายจ้างผู้ดูแลแรงงานเก็บลำไยหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้องนะคะวันนี้มาร่วมประชุมกันในหลายภาคส่วนเลยค่ะเพื่อที่จะมาหารือกันในการเตรียมความพร้อมรองรับผลผลิตลำไยในฤดูกาลปีนี้นะคะ โดยปีนี้เนี่ยนะคะท่านผู้ชมตอนนี้ลำไยเริ่มทยอยออกแล้วนะคะก็จะออกตั้งแต่เดือนนี้แหละค่ะเดือนนี้ไปจนถึงเดือนมกราคมปีหน้านะคะ โดยจากการคาดการณ์ผลผลิตจะออกสู่ตลาดประมาณ 220,000 ตันค่ะ แล้วปัจจุบันเนี่ยราคาที่ลงรับซื้อก็อยู่ที่ราคากิโลกรัมละ 32-35 บาทนะคะนี่คือสถานการณ์ปัจจุบันก็คือช่วงต้นฤดูค่ะ ส่วนสำหรับการประชุมครั้งนี้ก็จะมีเรื่องพิจารณาหลายเรื่องเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นมาตรการรองรับผลผลิตลำไยจังหวัด Chanthaburi มาตรการป้องกันโควิด -19 ดำเนินการตามมาตรการ GAP+ และ GMP+ ตามแนวทางการปฏิบัติและการพัฒนาคุณภาพผลผลิตลำไยตามมาตรการที่ตลาดปลายทางกำหนด แนวทางการปฏิบัติของสายเก็บลำไยในพื้นที่จังหวัด Chanthaburi ที่จะต้องมีการขึ้นทะเบียนการปฏิบัติตามสัญญาซื้อขายและการตกลงซื้อขายให้จบที่สวน โดยทั้งนี้ค่ะทาง Chanthaburi เองเนี่ยนะคะทางจังหวัดมีการออกประกาศออกมาเลยค่ะในเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยจากเชื้อโควิด -19 ในผลไม้ของจังหวัด Chanthaburi ก็คือ Zero COVID Chanthaburi Food หรือว่า ZCCF นะคะ โดยมาตรฐานนี้เนี่ยนะคะจะเป็นแนวปฏิบัติสำหรับเกษตรกรชาวสวนผู้ประกอบการโรงคัดบรรจุและผู้ปฏิบัติงานผู้ประกอบการขนส่งสินค้าเกษตร แล้วก็ยังมีคำสั่งจังหวัดด้วยค่ะในเรื่องของมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดโควิด -19 ในสถานประกอบกิจการค้าส่งผลไม้โรงคัดบรรจุผลไม้ในฤดูเก็บเกี่ยวผลไม้ แล้วก็มีอีกหนึ่งประกาศก็คือเรื่องแนวทางป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของเพลี้ยแป้งในผลผลิตลำไยของเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี เรื่องแนวทางการปฏิบัติของสายเก็บลำไยในพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรี รวมทั้งคำสั่งจังหวัดในเรื่องการแต่งตั้งคณะทำงานบริหารจัดการสินค้าลำไยจังหวัดจันทบุรีในปีฤดูกาลผลผลิตปีนี้ ทั้งนี้เนี่ยนะคะการออกคำสั่งต่างๆ การประชุมข้อปฏิบัติต่างๆ ก็เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะ จะได้เป็นนกลไกในการแก้ปัญหา และสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้บริโภค และที่สำคัญนะคะ ก็จะได้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่เกษตรกรผู้ปลูกลำไยในจังหวัดจันทบุรี ให้ได้รับความเป็นธรรมในการซื้อขายลำไยค่ะ